สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนันนี่สไลลื่น Channel นะ
เก็บทรงไม่ได้ เก็บทรงไม่ค่อยอยู่กูก็เมาอยู่ดีมีพลังของดี
นะคะฉลองสองร้อย subscribe นันนี่จะมาอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่ทุกคนคอมเมนต์มานะคะเย้ ก็ต้องขอขอบคุณสองร้อย subscribe ด้วยนะคะก็ขอให้มีแบบเยอะๆเยอะๆขึ้นไปเรื่อยๆนะคะก็จะพยายามลงคลิป ค่ายเพลงในหมอตัดสดชื่นหรือคลิปอะไรที่มันน่าดูให้ลงทุกอันนะคะ ก็ เพื่อการไม่เสียเวลานะคะก็ไปดูกันเลยค่ะว่าคำถามมีอะไรบ้างนะคะ โอเคนะคะทุกคนคำถามที่หนึ่งถามว่าลงคลิปตัวเองหน่อยพี่นัน น้องครับที่พี่ไม่ลงคลิปพี่อ่ะเดี๋ยวพี่แปะคลิปทุกคลิปพี่เอาให้ดูนะคะโป๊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 ะมันไม่เคยถึงหนึ่งร้อยวิวเลยยอกไม่ไหวเด้อ ถึงหนึ่งร้อยวิว ถ้าถึงหนึ่งร้อยวิวนะจะทำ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 เลยน้องเหรอแต่พี่นะเดี๋ยวพี่จะโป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 ะทุกคลิปที่พี่ถ่ายให้ดูนะทุกคน มันไม่เคยถึงหนึ่งร้อยเลยพี่พูดแบบนี้นะคือแบบ อืม ไม่เคยถึงหนึ่งร้อยวิวเลยแต่ถ้าลงคลิปอื่นถึงเกินกว่าอีกทุกคนเออ น่ารักคำตอบที่สองนะคะน่ารักขอบคุณค่ะอันนี้น่าน่าจะชมพี่ดิวนะคะพี่ดิวกับพี่ปาล์มนะคะคู่นี้เขาน่ารักจริงๆนะคะอันนี้ไม่เกี่ยงนะคะทุกคน คลิปสนุกมากค่ะพี่นันขอบคุณมากนะคะที่แบบ ที่ชมพี่นะคะพี่ว่าคลิปนั้นน่ะมันก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่หรอกแต่ก็เออก็พยายามเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนนะคะก็ คำถามที่สี่นะคะพี่ดิวน่ารักพี่ดิวน่ารักใช่ค่ะพี่ดิวน่ารักแบบน่ารักมากพี่ดิวคือแบบ อืม แบบเขาน่ารักจริงๆนะตอนแรกนั้นนี่คิดว่านะ คู่เนี้ยยังไงอะ ลงลงไปเถอะยังไงวิวก็ไม่เยอะสรุปวิวมันพุ่งขึ้นตอนนี้นะสองหมื่นกว่าๆแล้วทุกคนเนอะ คำถามต่อไปพี่ปาล์มหล่อมาก ใช่ค่ะพี่ปาล์มเขาหล่อแบบ หล่อมากจริงๆนะคะทุกคนพี่ปาล์มหอมแก้มพี่ดิวน่ารักใช่ค่ะ พี่ปาล์มพี่ปาล์มเขาหอมแก้มพี่ดิวเอออันนี้คือน่ารักจริงๆนะคะแต่อันนี้ก็ไม่รู้นะคะว่า ว่าในค่ายเขาให้คบกันหรือยังอันนี้คือไม่รู้เหมือนกันนะ คำถามต่อไปขอชื่อ TikTok คลิปพี่ปาล์มหอมแก้มพี่ดิวหน่อยค่ะ นั่นนี่ได้ให้ไปแล้วนะคะเดี๋ยวขึ้นมาให้ดูอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวขึ้นมาให้ดูอีกรอบนึงนะคะตรงนี้นะคะได้ให้ไปแล้วนะคะทุกคนถ้าไม่ดู ถ้าไม่เออเขาเรียกว่าอะไรวะ ถ้าแบบถ้ายังไม่ดูทีเดี๋ยวจะขึ้นไว้ตรงนี้นะคะทุกคน คำถามที่แปดอะไรอะไรมันคืออะไรอะอะไร อะไร อะไรคืออะไรอะ เดี๋ยวนะ อะไรอะไรคืออะไรอะทุกคนช่วยแปลให้หน่อยนะคะนั่นนี่แปลไม่ออกเลยนะต้องขอโทษด้วยนะคะ เขาเลิกกันแล้วหรอคะเห็นมีคนบอกว่าคู่จิ้นอันนี้นะนี่เราขอโทษจริงๆนะคะที่ขึ้นรูปปกไปอย่างนั้นนะเพื่อที่จะให้แบบเขาเป็นกันจริงอะทุกคนคือแบบคู่นี้เขาน่ารักมากนะคะเขาแบบเขาน่ารักมากแต่ แต่ไม่รู้จะมีทางเป็นกันหรือเปล่านะคะเพราะพี่เจนนี่เพราะกฎเหล็กของค่ายก็คือเอ่อ ห้ามมีแฟนกันในค่ายนะคะถ้าใครไม่ถ้าใครไม่รู้ทีก็ไปดูกันได้นะคะที่ YouTube ค่ายเพลงไทยหมอทัศน์ชื่นนะคะทุกคน คำถามที่สิบเขาบอกว่าชอบ ชอบก็คือหนูพี่ก็ชอบนะคะนันนี่ก็ชอบเหมือนกันนะคะพี่ปาล์มชอบพี่ดิวนะ พี่ปาล์มพี่ปาล์มเขาชอบพี่ดิวเหรอ พี่ปาล์มชอบพี่ดิวอันนี้ อันนี้ อันนี้พี่ก็ยังไม่รู้นะคะว่าพี่ปาล์มเขาชอบพี่ดิวหรือเปล่าแต่ก็ ยังไม่รู้นะคะแต่มีคนมาตอบแทนนันนี่ให้นะคะเขาบอกว่าเขาคบกันได้หนึ่งปีห้าเดือนแล้วค่ะ ไม่ได้ปิดบังแล้วไม่ได้เปิดเผยอันนี้คือขอบคุณมากนะคะที่มาตอบนะคะ อันนี้คือ อย่าหาว่าน้องเขาไม่รู้นะคะ นันนี่เองก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าเขาคบกันมาเพราะว่าเขาแบบ เขาน่าจะปิดนะคะทุกคนอันนี้คือไม่ขอบอกรายละเอียดนะคะเดี๋ยวพี่เขาเสียหายนะคะทุกคนก็คำถามที่สิบสามก็คือพี่ดุกดุยแต่งงานกับพี่ชานนท์นะคะ หรือว่าพี่ชานนท์แต่งงานกับพี่ดุกดุยอันนี้คือนันนี่ก็ไม่เข้าใจนะคะอันนี้ก็ได้ตั้งชื่อคลิปไปว่าไฮไลท์งานแต่งพี่ดุกดุย กับ แต่งงานแต่งงานของพี่ดุกดุยกับพี่ชานนท์แล้วก็มาบอกว่า ไม่ใช่นะคะเอ่อพี่ชานนท์แต่งงานกับพี่ดุกดุยไหมหรือเปล่านะคะเดี๋ยว โอเคนะโอเคนะคะทุกคนต่อเนื่องกันด้วยคำถามที่สิบสามกันนะคะเมื่อกี้เขาเขาก็บอกไปแล้วนะคะว่าพี่ดุกดุยแต่งงานพี่ชานนท์นะ มันหมายความว่าอะไรอะทุกคนเขามาบอกเขามาบอกนั้นนี่ทำไมอะ นั่นนี่รู้แล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่บอกดิฉันรู้แล้วนะคะถ้าดิฉันไม่รู้ดิฉันไม่เอามาลงในช่องของดิฉันนะ หรือว่าเขาการจะสื่อว่าอะไรอะทุกคนนั่นนี่งงมากนั่นนี่ขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้น รูป ชื่อคลิปอะค่ะนั้นนี่ได้ได้ตั้งไว้ว่างานแต่งไฮไลท์งานแต่งงานพี่ดุกดุยกับพี่ชานนท์ที่ทุกคนไม่ควรพลาดแล้วเขามาบอกว่าพี่ดุกดุยแต่งงานพี่ชานนท์นะ คืออะไรอะทุกคน ไม่เข้าใจนะคะนี่คือไม่เข้าใจนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่สามารถให้คำถามได้นะคะ โอเคนะคะทุกคน ก็หมดคำถามไปเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่ามันมีประมาณสิบสามคำถามนะคะที่ได้จดมาก็ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมก็ ก็คอมเมนต์ได้นะคะใต้คลิปนี้นะคะเดี๋ยวจะมาตอบให้ตอบให้เรื่อยๆๆๆๆเรื่อยๆเลยนะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามสองร้อยกว่าๆด้วยนะคะ รักทุกคนที่กดติดตามนะคะติดตามกันต่อไปนะคะเออคำเตือนก็คือ ถ้า เห็นคลิปนี้แล้วห้ามถามเด็ดขาดห้ามถามว่าอะไรคืออะไรอะไรคือแบบไหน ตอบอะไรของเธออะไรประมาณนี้นะคะห้ามถามเด็ดขาดนะคะเพราะว่าดิฉันไม่ชอบให้คนที่แบบมาถามอะค่ะเพราะว่าเราได้แจ้งไปแล้วนะคะว่าเราตอบคำถามเหมือนคลิปที่แล้วเหมือนอะไรทุกคนแล้วนี่ได้ไปเที่ยวที่ปีใหม่นะคะแล้วนี่ได้ไปเที่ยวปีใหม่นะคะ คนที่ดูอยู่น่าจะรู้นะคะว่าคือใครรู้ตัวเองนะคะรู้ตัวเอง นันนี่ได้ไปเที่ยวปีใหม่ใช่ไหมคะทุกคนแล้วนี่นันนี่ได้แจ้งว่านันนี่ไปเที่ยวที่ไหนบ้าง เอ่อ สถานที่ที่เท่าไหร่ไปเที่ยวที่ไหนแล้วนันนี่แจ้งไปหมดแล้วแล้วมันมาถามนันนี่ว่า พี่นันพี่นันพี่นันไปเที่ยวที่ไหนอะ น้องคะไม่ทราบว่าหูหนวกหรอคะหรือว่าอ่านหนังสือไม่ออกแล้วมาถามพี่ทำไมพี่ไม่ตอแหลน้องหรอกคะว่าพี่ไปเที่ยวที่ไหน พี่ไม่ตอแหลนะคะในคลิปอะค่ะพี่ไม่ตอแหลเด็ดขาดนะคะพี่ไปเที่ยวก็คือพี่ไปเที่ยวจริงพี่พี่ไม่ได้ตอแหลนะคะคืออันนั้นคือที่ถ่ายคลิปก็คือ อันนั้นมันเป็นเรื่องจริงนะคะน้องที่พี่ไปเที่ยวนะคะเพราะฉะนั้นพี่ได้แจ้งไปเลยนะคะก็ไม่ต้องถามนะคะว่าไปเที่ยวที่ไหนถ้าหูหนวกหรือตาบอดหรืออ่านหนังสือไม่ออกมาถามได้แต่นี่มันก็อ่านออกนะคะทุกคนแต่มันก็มาถามแบบนี้นะคะ โอเคนะคะทุกคนก็คลิปนี้นะคะก็ขอ บ๊ายบายนะคะลาไปก่อนนะคะ มีอะไรถามมาได้นะคะทุกคนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะตอบทุกคำถามค่ะโอเคค่ะบ๊ายบาย